ไม่
<laughs> ทักทายแฟนคลับหน่อยลูก
เดี๋ยว
ทำไงสวัสดีครับก่อน
เอาเร็ว
สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยว
ไหนวันนี้จะมาโชว์ เพลงอะไรวันนี้เอาขอสักหนึ่งเพลง เอา
แต่งตัวเลยไปร้องเพลงโรงเรียน
ที่ซ้อมมาหน่อย
อืม
เอาหน่อยนี่แฟนคลับคิดถึงมากๆเลย
ไม่ได้เจอเองตั้งนานแล้วเขาคิดถึงเขาถามหาแปะ FC อยู่ไหน หรือแปะ PBC เหรอ
แปะ ABC ใช่ไหม แปะอะไรแปะดูดแหนมใช่ไหม ใช่แปะดูดแหนมไหม ใช่ไหม
อายเหรอเว้ย ถ้าอายอย่างนี้จะได้เป็นเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เอาสักเพลงหนึ่ง
ค่ะ
เอากลัวอะไร
ไม่กล้ายังไง
เออเอาตังค์ไหม
ต้องกล้าหน่อยสิ
เพลง
เอามีตังค์อยู่
เว้ย
เอาไหม
ต้องกล้า
ฮะ
เพลงที่ซ้อมนะ
หน่อย
เอาไหม
เอาสักเพลงเอา
ร้องร้องหน่อย
ขอสักเพลงหนึ่ง แปะ บนหัวมีงู
แปะหัวงูแล้วเหรอ
แปะหัวงู
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว วันนี้เรามาทำหน้าตลกกันสิมาดูแปะทำหน้าตลก เอา ถ้าดีใจ เสียใจ ดีใจ เสียใจ หน้าเหมือนกันหมดเลยดีใจหรือเสียใจ เอาหัวเราะสิ เอาทำไมไม่ได้ยินเสียง เอาร้องไห้ ทำไมไม่มีน้ำตาวะ
มี
ทำไม
กัน เราจริงเนี่ย
หือะไรนะ
เราจริง
หื
ร้อง
ร้องอะไร
จริง
ร้องไห้
เออ
ให้ยังไง
ไม่รู้
ร้องไห้ใคร
หมา
ใครร้องไห้ใครร้องไห้แปะบ่ ไหนร้องไห้ทำไงทำให้ดูดิ
ค่ะ
เออร้องเพลงก็ได้ทั้งนั้นนะ
เอาลองดู ร้องเพลงเอา
เหนียว
เป็นไรง่วงนอนเหรอ
หัวร้อน
วันนี้อารมณ์ไม่ดีบ่
ลมดี
ทำไมไม่ดี ใครทิ้งมาหรือใครอกหัก
มี
ใครหักอกมีไหม
ไม่
แฟนอยู่ไหนมีแฟนยัง
มี
ไม่มีบ่
เออเองแอบชอบใครหรือเปล่า
เอ อเองแอบชอบใครหรือ
ไม่มีค่ะ
เห็นขี่รถไปแถวอำเภอบ่อยๆ
เปล่า
ไป
ไปหาใคร
ไป
ไปหาใคร ไป ชอบสาวตรงไหนนี่
บอ
เดี๋ยวบอกแม่นะ เองชอบใครบอกครูไหม เฮ้
ค่ะ
ยเองชอบใครแปะ
เรือ
อย่าโกหกนะเว้ย งั้นครูจะจีบสาวเองนะ เอาไหมล่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอา ครูรักผู้สาวเองเด้ ไม่
แลบลิ้น
เฮ้ยอะไรนี่ เฮ้ย
แปะช่วงนี้เหงาไหม
นี่
อากาศร้อนๆอย่างนี้ทำไมไม่ใส่หน้ากากโควิดนะเว้ย
เออโควิดนะ
กันกันแล้ว
เอ้า หน้ากากอยู่ไหน
หน้ากากอยู่ไหนไปใส่มา
ใส่สิ่งร้อน
เออใส่พี่แป๊ะดิมาใส่พี่แป๊ะแล้ว
เอามาใส่ให้แป๊ะหน่อย มาใส่พี่แป๊ะหน่อยเร็ว
มาใส่พี่แป๊ะ
มาเร็ว
ไหนของแป๊ะไหนของแป๊ะลองไปใส่ดูหนังเห็นไหมคุณครูก็ยัง
ให้แป๊ะใส่หน้ากากก่อนนะเว้ย
เออ
ใส่มาเลย
กลัวโควิดนี่
นี่ไง
โควิดนะจะบอกให้
มันโควิดหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวจะกลัวโรคโควิด
นอ แป๊ะใส่หน้ากากก่อน
บอกว่าให้แต่งตัวให้แต่งตัว
อืม
อ้าวคุณแม่มาใส่ให้แป๊ะแล้ว
นี่ไง โรคโควิด
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เออเอา ใส่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
<laughs> เอาถ้าใส่แล้วจะเห็นหน้าไหมล่ะ
เห็นช่วงนี้
เอาจะบอกแฟนคลับว่าไงว่าให้ระวัง
เห็นตรงไหน ป้องกันนะป้องกันโควิด
ป้องกันโควิดเอาทำไง ให้ทำไงถึงจะป้องกันโควิดได้
ทำอย่างนั้นเหรอ ได้ไหมนี่
เอา จะมองเห็นสิ ทำไงถึงจะป้องกันโควิดได้เอา บอกแฟนคลับสิ ทำไง ทำเงี้ย งี้บ่
อืม